อัดคลิปเด้อเด้อจ้าพี่น้องคะสวัสดีทุกคนนะคะอ้าพี่น้องข่อยเป็นบ่แม่นมาดามเนาะอันเว้ากันก็คือเมียฝรั่งคนหนึ่งล่ะค่ะพี่น้องข่อยก็ติ่งบ่บ่แม่นติ่งไผเด้อค่ะพี่น้องนะคะข่อยบ่แม่นติ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และข่อยก็บ่แม่นติ่งแพรวพราวแสงทองข่อยอยู่ตรงกลางนะคะข่อยนี่ถามว่ารู้จักเพิ่นบ่รู้จักในฐานะอ่าผู้รับชมนะคะบ่แม่นข้างใครบ่แม่นมักไผผู้ใดฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเด้อค่ะนะคะเอาในชีวิตจริงเลยพี่น้องข่อยเคยเห็นสองคนนี่ตอนที่ว่าไปอยู่ต่างประเทศเห็นผ่านหยังหน้าจอโทรศัพท์นี่ล่ะค่ะนะหน้าเอ่อโซเชียลนี่ล่ะค่ะพี่น้องนะคะสิ่งที่ข่อยเบิ่งพวกเขาคือการแสดงการมีชีวิตร่วมกันนะคะบ่ได้มักฝ่ายใดบ่ได้มักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ได้มีกฎเกณฑ์ว่าสองคนนี้ต้องอยู่ด้วยกันนำกันตรงแต่ยังหนุ่มยังน้อยตรงไปตรงจนฮอดเฒ่าแก่ไปผู้ใดตายไปจากกันพุ่นล่ะนะคะข่อยบ่ได้หวังขนาดนั้นบ่ได้บ่ได้บ่ได้หวังไผเลยให้นั่นนะคะมักที่เขามีการ entertain มักที่เขาดูแลลูกนะคะมักที่เขาเอ่อร้องเพลงนะคะจริงๆแล้วแม่ตุ๊กเป็นคนที่ว่ามักเสียงเพลงเนาะค่ะพี่น้องก็มักที่ผลงานมากกว่านะคะเออแล้วมื้อใดมื้อหนึ่งนี่อ่าพวกเขาก็แยกย้ายกันเนาะต่างคนก็บ่รู้แล้วนะคะข่อยบ่แม่นเตียงนะคะข่อยบ่แม่นอันเตียงข่อยบ่แม่นอ่าช่องคลอดข่อยบ่แม่นมักลงตรงเต็งของผู้นั้น <laughs> พี่นะพี่น้องข่อยบ่แม่นอวัยวะภายในของเขาทั้งสองคนนะคะข่อยสิบ่ฮู้ดอกว่าเขาเป็นหยังกันข่อยก็บ่แม่นสมองเขาพร้อมนะคะอืมก็แล้วแต่พี่น้องคะถ้าดวงคนเฮามันอยู่นำกันบ่ได้ฝืนอยู่นำกันไปต่างคนต่างเจ็บต่างคนต่างทรมานในการใช้ชีวิตแยกการแยกย้ายคือสิ่งคือปัญหาที่ดีที่สุดสำหรับสองคนนะคะถึงแม้ว่าสิมีลูกนำกันหมู่เจ้าอย่าเอาลูกมายึดมายึดให้เป็นจุดตั้งสำหรับการใช้ชีวิตคู่เด้อพี่น้องเพราะว่ามื้อใดมื้อหนึ่งหมู่เจ้าเชื่อบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขามีชีวิตของเขาลูกเต้ามีชีวิตของเขาเขาก็ต้องแยกย้ายไปใช้ชีวิตของเขาเขาบ่ได้มาผูกมัดกับพ่อกับแม่คือเฮาเด้สิอยู่นำเฮาไปตลอดชีวิตนี่บ่แม่นเด้อค่ะนะคะข่อยสิบอกให้เลยคนที่ใช้ชีวิตกับเฮาตลอดไปคล้องแขนไปนำกันย่างไปนำกันตอนเฒ่าตอนแก่ก็คือคู่ชีวิตนะคะบ่แม่นลูกเต้าอ่าถ้าเขาแยกย้ายกันไปต่างคนจะไปหาเมียต่างคนไปหาผัวต่างคนหาผัวต่างคนหาเมียก็แล้วแต่พี่น้องค่ะถ้าข่อยสิมักที่สุดก็คือเห็นหมู่เจ้าหรือเห็นอันคุณคุณน้องบิ๊กมีความสุขคุณแพรวพราวมีความสุขแต่ข่อยบ่มักการแซะ เฮ็ดวิดีโอแซะกันไปเฮ็ดวิดีโอแซะกันมานะคะสาดกันไปสาดกันมาเนี่ยมัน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 รู้สึกว่าโอ๊ยก็ไปตาหุนหวยแท้ว่าพี่น้องนะคะสิ่งที่เฮาเอ่อมักในสองคนมันก็เลยลดน้อยลงนะพี่น้องนะคะเอาที่ดีที่สุดนะถ้ามันเป็นไปได้แยกทางกันมันบ่เป็นหยังดอกอืมนะคะจิมาอันกัดกันหาสิแตกหยังนะพี่น้องอันหมู่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะอ่ะก็ปล่อยให้เขามีความสุขกันไปค่ะนะคะเขาสิไปหาผัวใหม่เขาสิไปหาเมียใหม่ก็สร้างเขาเถอะค่ะเออที่เขาเฮ็ดคอนเทนต์ออกมานั่นพี่น้องมันก็ได้ตังค์ของเขาล่ะค่ะหมู่เจ้าน่ะทุกข์ที่สุดยังเดินเรื่องยังยังยางหาเงินงอกๆนะคะเขานั่นขนาดเฮ็ดเรื่องเขายังได้เงินนะคะอืมบ่เจ้าบ่ต้องไปคิดหลายนำเขาดอกค่ะนะคะเงินเขาน่ะหาง่ายกว่าเฮาดอกพี่น้องบ่ต้องไปคิดหลายปล่อยเขาเถอะค่ะนะคะอืมแม่ตุ๊กน่ะเห็นเห็นดีนำเด้แต่เขาเลิกกันเพราะหยังตีถ้าฝืนอยู่นำกันไปคนที่เจ็บที่สุดก็คือลูกนะคะสองคนนี่ฮักลูกนะคะบ่มีพ่อบ่มีแม่คนใดบ่ฮักลูกถ้ายังว่าเอ่อเนาะเบิ่งแล้วบิ๊กก็ฮักลูกเบิ่งแล้วแพรวพราวก็ฮักลูกเพราะฉะนั้นแล้วการแยกย้ายทั้งสองคนน่ะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาทั้งสองคนเพราะว่าถ้าเขาฝืนอยู่นำกันทะเลาะกันทุกมื้อนี่แหกปากใส่กันนี่มึงตึงใส่กันนี่ลูกคือจุดกลางที่เป็นคนเก็บกดและคิดหนักทันทีเพราะว่าแม่ตุ๊กก็เคยอยู่ในภาวะนั้นนะคะการเป็นลูกของแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กก็เคยเป็นลูกมาก่อนพ่อแม่ก็เคยมีปัญหาคือกันแม่ตุ๊กอยู่ในกึ่งกลางของคำว่าลูกมันสิเห็นอ่าพ่อแม่ทะเลาะกันมันสิคิดหลายนะคะแล้วลูกสิมีปัญหานะคะมันเก็บกดนะคะพี่น้องแม่ตุ๊กเก็บกดว่าเนี่ยเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีกแล้วเดี๋ยวก็มีปัญหากันอีกแล้วนะคะแล้วในฐานะตอนนี้แม่ตุ๊กเป็นแม่เป็นเมียนะคะเป็นแม่เป็นเมียโดยที่แม่ตุ๊กสัมผัสนี่ยามเฮาเจ็บป่วยมาคนที่ดูแลเฮาบ่แม่นไผเลยนอกจากผัวนะคะผัวเมียกันนี่ดูแลกันถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งแยกทางกันก็คือคนอื่นค่ะนะคะคนอื่นแต่สิ่งที่ยังมีก็คือลูกนะลูกยังฮักพ่อแม่คือเก่ายังฮักพ่อแม่คือเก่านะแต่มันอาจสิมันเห็นทั้งสองฝ่ายมีความสุขนี่พอพอแยกไปมีเมียเห็นพ่อมีความสุขลูกก็มีความสุขแท้ๆนะถึงบ่ได้อยู่นำกัน เพราะในฐานะที่เฮาใหญ่แล้วนะพี่น้อง แม่สิมีครอบครัวใหม่ เฮาก็มีความสุขถ้าแม่มีความสุข อันนี้คือความสุขบ่ได้ห่วงหมดห่วงนะคะ ถ้าเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันนี่ มันสิเฮ็ดให้ลูกนี่เป็นประสาทเด้ห่วงห่วงนะคะ เอาเป็นว่าเลิกกันแล้วก็เป็นหมู่กันสา เป็นหมู่บ่ได้ก็บ่ต้องเว้าถึงกัน ต่างคนต่างอยู่ อันมนุษย์ เอฟ ซี ทั้งหลายป้าๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายกะหมู่เจ้ากะอย่าไปลื้อฟื้นอย่าไปเว้ากันหลาย เพราะหยังตีเจ้าสิไปตอกตะปูใส่ลูกเขาเฮ็ดหยังกระดอกกระเดี้ย ฟังเด้อกับพี่น้องนะคะ มักในผลงานเขาก็พอ เขาสิเฮ็ดหยังกะสร้าง อันนั้นก็คือคอนเทนต์เขาพร้อมนะคะ เจ้าอย่าไปเดือดร้อนใจแทนเขา ซุมื้อนี้เชื่อบ่ข่อยเปิดโทรศัพท์มา เจอแต่อันติ่งผู้นั้นติ่งผู้นี้นะคะบ่มีหยังเลย อืมมาเป็นติ่งข่อยก็ได้พี่น้องค่ะอันว่าแล้วก็ได้เนาะ แค่นี้ล่ะสันดอกว่า ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นติ่งให้ด้วยนะคะ <laughs> แค่นี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย